สวัสดีพี่น้อง มาทักทายกันแบบภาษาบ้านๆเรานะทุกคน เพื่อนๆเคยไปจับปลาช่วง ข้าวใกล้จะได้เกี่ยวไหม ตามหัวไร่ปลายนาที่ที่เราตรงที่มันลึกๆอ่ะ เราก็จะไปจับ ปลาขอด ภาษาโคราชเรียกปลาขอด ถ้าภาษาอีสานก็บอกปลาคอน ไปคุยตามขี้โคลนทุกคนก็จะมีพวกปลาช่อนปลาดุก ตอนเป็นเด็กนะชอบจัง เพราะว่า นาเนี่ยมันเยอะเนาะ มันก็จะมีตำหัวไร่ปลายนา เขาก็จะไม่ค่อยหวง เขาก็จะไปหวงแต่ใน ในบึงกว้างๆ บึงกว้างๆ น้ำมันก็จะแห้งเนี่ย ช่วงประมาณ เดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสองนี่ก็เริ่มจะแห้งแล้ว ก่อนเกี่ยวข้าวเนี่ย เราก็ไปหาเก็บเอา ถ้าไม่ไปเก็บ <coughs> มันก็จะแห้ง <coughs> มันก็จะแห้งทุกคน หรือไม่มันก็จะลงรู แต่จับปลาดุกนี่ระวังเด้อ ค่อยนะโดนประจำเลย จับปลาดุกเนี่ย พอมันทิ่มไปทีหนึ่ง อุ้ยปวด แต่ถ้าย่างเนี่ยอร่อยมากเลยนะทุกคน มันจะหอม หอมควัน จิ้มกับ น้ำพริกแจ่ว เปรี้ยวๆ อร่อย ชีวิตบ้านนอกนี่ตอนเราอยู่ ตอนเราอยู่ตรงนั้นน่ะนะ เราก็ไม่คิดอะไรมากมาย เราก็ว่ามันลำบากเนาะ พอเรามาอยู่ไกลบ้านนี่เราคิดถึงมากเลยทุกคน คิดถึงปลาย่าง หัวไร่ปลายนา แม้แต่เอาหอยเนี่ย เอาหอยมาโยนใส่ ถ่านเนี่ย พอมันสุกมาเนี่ยมัน มันอร่อยทุกคน เอาให้มันแห้งๆหน่อย อื้อหือ เคี้ยวกรุบๆ พูดแล้วก็คิดถึงนะทุกคนเนาะ แล้วพบกันใหม่นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เด้อ จะได้เป็นกำลังใจให้ป้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วย ขอบคุณค่ะ